คือจะมี มี มี สอง แบบ แบบหนึ่งก็คือใน หนึ่ง เล่มเนี่ยนะ ใน หนึ่ง เล่มเนี่ย มีภาพสมมุติเป็นภาพหน้าของสีดาสวยงามตามสไตล์อาจารย์จักรพันธ์เนี่ย อีกอันหนึ่งอะลงสีไว้แล้ว แต่อีกอันหนึ่งเนี่ยเหมือนกับปล่อยว่าง ๆ ไว้ แต่เป็นภาพที่แบบสเกตเป็น ไม่ใช่สเกตด้วย เป็นภาพที่เป็นลายเส้นทั้งหมดแล้วเนี่ย รอให้คุณไปลงสีเอาเอง มีขายนะครับเล่มละ ถ้าผมจำไม่ผิด พันสองร้อย บาท ถ้าสนใจยังไงเนี่ย เดี๋ยวผม ผมลองถามอาจารย์จักรพันธ์อีกทีหนึ่ง No No อย่าเรียกอาจารย์จักรพันธ์เลย เพราะหลัง ๆ ผมไม่ได้เจออาจารย์ ผมจะเจอญาติอาจารย์จักรพันธ์ ซึ่งเป็นอาจารย์อยู่ที่จุฬานะครับ เอ่อ เมื่อประมาณสักเกือบ ๆ เดือนเนี่ย วันนั้นผมไปกินข้าวกับอาจารย์ท่านเนี้ย ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ เป็น เป็นอดีตอาจารย์ที่จุฬาเนี่ย เขาก็ ตอนแรกก็จะให้หนังสือเล่มเนี้ยผมมา ผมบอกอาจารย์ไม่ต้องให้ผมครับ ผมเป็นคนที่วาดรูปโง่มาก ผม ผมวาดรูปไม่ได้หรอกครับ ผมเป็นคน อาจารย์ให้คนอื่นเถอะ อยากได้ แต่ว่าเอามาอยู่กับผมก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับ สำหรับใครที่ เอ่อ สมุดเป็น เป็นสมุดเล่มประมาณ ประมาณเนี้ย ประมาณเหมือนกับซองจดหมายประมาณเนี้ย ซองใหญ่แบบเนี้ยนะครับ แต่ไม่ใหญ่ถึงขนาดนี้นะ เกือบ ๆ เกือบ ๆ เกือบ ๆ ทีนี้ เอ่อ เล่มหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ พันสอง มั้งนะครับ มีตั้งหลาย ตั้งหลาย ตั้งเกือบ ห้าหกสิบ รูปอยู่ในนั้นน่ะครับ เอ่อ ใครที่สนใจ เอ่อ บอกมานะครับ หรือลอง คุณลองเซิร์ช เอ่อ สมุดภาพ เอ่อ อาจารย์จักรพันธุ์ โปรชยกฤตก็ได้นะครับ ลองหาซื้อเองก็ได้นะครับ หรือถ้าหาไม่ได้จริง ๆ ติดต่อมาในรายการ หรือคุยกันใน ใน ไลน์ กลุ่มอะที่เรามีอยู่แล้วนะครับ นะครับ เผื่อคุณจะมีลูกหลานที่เขาสนใจเรื่องการแบบลงสี แต่อาจารย์จักรพันธ์วาดมาให้หมดแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะเอาตรงนั้นน่ะไปลอกลายอีกทีหนึ่ง แล้วก็ให้ลูกหลาน <coughs> ทานโทษ <coughs> ลูกหลานคุณที่สนใจเรื่องงานอาร์ตแบบอาจารย์จักรพันธุ์ โปรชยกฤตอะนะครับ อาจารย์จักรพันธ์เป็นคนที่ โอ้โฮ เขียนรูปสวยมากนะครับ โดยเฉพาะรูปที่เป็น รูปที่เป็นนางในวรรณคดีนะครับ แล้วก็รูปที่เราเรียก Portrait นะครับ ใครที่ไปจ้างอาจารย์จักรพันธ์วาด Portrait ได้เนี่ย คุณต้องมีเงินเยอะนะ เพราะอาจารย์จักรพันธ์เขาบอกว่า เขา เขาไม่ได้ขายงานแพง แต่งานเขาเนี่ยมันเป็นงานที่สมราคาครับ เอ่อ Anyway ออกไปไกลแล้ว เมื่อกี้จะพูดทำไม ทำไมมาจากอาจารย์จักรพันธ์วะ <laughs> งง เมื่อกี้ผม ทำไมผมมาจาก อ๋อ คิดเลขคิดเลข
ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์อืม
คิดเลขคิดเลข จริง ๆ คือมีความรู้ต่ำมากนะ คือจริง ๆ เรื่องเหล่าเนี้ย ผมคุยกับเด็กสิงคโปร์อะ ที่โรงเรียนเขาสอนเลยนะว่า โอเค วิธีหาเงินนะครับ วิธีหาเงิน และที่สำคัญคือวิธีเก็บรักษาเงินนะครับ เก็บรักษาเงิน แล้ววิธีที่เขาสอนอีกอันหนึ่ง ก็คือทำยังไงที่จะให้เงินที่มันมีอะมันงอกเงย โดยที่ไม่ต้องไปโกงคนอื่นนะครับ คุณจะทำอะไร คุณจะ คือเขาก็จะสอนไปทีละสเต็ป สเต็ป สเต็ป ตอนเนี้ยผมจะบอกคุณเลยก็ได้ เอ่อ ทางกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย เขาพยายามจะให้ความรู้เรื่องนี้กับเด็กตั้งแต่ ส ระดับประถมต้นขึ้นมาจนถึงระดับมัธยมนะครับ เอ่อ โดย อ่ะผมพูดชื่อเลยก็ได้นะครับ เอ่อ เขาไปเชิญคนที่มีความรู้เรื่องนี้สองคนมาช่วยทำงาน คนหนึ่งคือพี่วิวันนะฮะ พี่วิวันธาราหิรัญโชติเนี่ยนะครับ เอ๊ะ ผมพูดนามสกุลพี่วิวันผิดป่าววะ คุณวิวันน่ะนะครับ เอ่อ ลองไปเสิร์ชดู พี่วิวันเนี่ยเป็นคนที่พูดเรื่องการเงินได้เข้าใจง่าย เอ่อ เขาจะให้พี่วิวันเนี่ยทำงาน เอ่อ เป็นหนังสือสำหรับเด็กที่อยู่ระดับประถมต้นขึ้นมานะครับ เอ่อ เพื่อจะให้เข้าใจ แล้วพอโตขึ้นมาระดับ เอ่อ เป็นมัธยมปลายนะครับ ก็จะให้ อันเนี้ยเป็น เป็นเด็กรุ่นน้องผมเองที่รู้จักและสนิทกัน ชื่อภูริพัฒน์ เขียวบริบูรณ์ ภูริพัฒน์เขียวบริบูรณ์เนี่ย จบที่บัญชีจุฬาเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่ ที่ North Carolina ที่ Chapel Hill นะครับ ไปเรียนที่ North Carolina Chapel Hill นะครับ แล้วก็ ก็ทำงานอยู่ในด้าน Finance มายาวนาน ก็เป็นคนที่รับ พูดง่ายๆคือเขาบรรยายให้ความรู้ทางด้านเกี่ยวกับการเงิน เอ่อ โดยตลาดหลักทรัพย์เนี่ย เชิญเขาเป็นวิทยากร เขาไปพูดให้ตามมหาวิทยาลัยต่างๆ ลองไปเสิร์ชคำนี้ก็ได้ เวลาพีระ เอ่อ จะ จะบอกพีรพัฒน์ เขาชื่อภูริพัฒน์ ภูริพัฒน์ พอสำเภาสระอู รอเรือสระอิ แล้วก็พอสำเภาแม่นอากาศ ทอทหารรอเรือ ภัทระ ภูริพัฒน์ ลองไปเสิร์ชคำนี้ภูริพัฒน์เขียวบริบูรณ์ เขาจะมีคลิปทางด้านเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้าใจง่ายๆ เอ่อ อะไรอย่างเงี้ย เหล่านี้ เหล่านี้นะครับ ลองไปดูนะครับ ก็ ก็กระทรวงศึกษาเนี่ย โดยหวังว่าโปรเจกต์นี้จะไม่เจ๊งนะ จะไม่ล่มนะนะ จะไม่ล่มนะ คือเขาก็จะให้สองคนเนี้ยมาช่วยเขียนหนังสือ แต่ให้เข้าใจง่ายๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเรียน Finance แต่เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องเข้าใจ ต้องรู้อะไรประมาณนี้ ผม ผมเห็นด้วยนะ ผมเห็นว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ดี อ่ะ กลับมาเรื่อง เรื่องทองที่เราบอกว่าจะไปขายเขยอะไรประมาณนี้ ก็เอาเป็นว่ายังไม่ควรนะฮะ ไม่